ผมจะมาตอบ Q&A ทุกคนนะครับ 1พี่อายุเท่าไหร่ พี่อายุ 12 ครับ พี่ชอบกินอะไร พี่ชอบกินช็อกโกแลต พี่ไม่ชอบกินอะไร ไม่ชอบขนมที่หวานขึ้นหัวครับ พี่ชอบตัวละครในดาบพิฆาตอสูรใช่ไหม พี่ชอบมูอิจิโร่ครับ ทุกคนผมอยากให้โลกที่เกิดขึ้นวันนี้ ทุกวันนี้หายไปครับ ตีใครก็ได้ผมขอไปทำนะครับ ยังไม่มีแฟนครับ มีแต่จิ้น ผมอายุ 14 ผมชื่อฮามารุคุงหรือฮารุหรือต้าครับ ชอบสีขาวดำ อยู่โรงเรียนวัดโพธิ์เสด็จนครศรี อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ชอบสีขาวดำเหมือนเดิมครับ ชอบของหวานทุก แล้ว ของใครผมจำชื่อไม่ได้ ผมชอบทุกอย่าง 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 แล้วที่ผมชอบผักอะไรนะหรอ ผมชอบแตงกวาครับ ผมชอบอาหารทะเลด้วย โอ้ย ไอ้นกผมนี่มันกวนอะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ผมชอบของที่มันอร่อยผมชอบทำคลิป ผมชอบสัตว์ที่ไม่ดุร้าย ผมเกลียดสัตว์ดุร้าย ผมชื่อฮามารุคุงหรือต้า นิสัยยังไง ผมชอบอ่านหนังสือ ทำความดี ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน รักความสะอาด ไม่ค่อยดุด่าใครนักนะครับ อายุ 12 ครับ สูง 160 อายุ 3 เอ้ย ไม่ใช่ น้ำหนัก 35 ครับ ชอบวาดรูปในมือถือครับ ผมชอบทำช่อง ผมชอบคนนิสัยดี น่ารัก ชอบอ่านหนังสือ ทำความดี และอื่นๆ ผมชอบกินแกงส้ม กับทุกอย่าง ทำตัวละครอย่าง ทำไมถึงทำตัวละครอย่างนี้เหรอฮะ ทำตามแฝดน้องผมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย